Don't touch my.
อ่ะก็ต้องขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ เนอร์ บี จี เอ็ม Channel นะครับ หรือที่ทุกคนเรียกว่า BoonGamer Channel นั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว mod แสงเงานะครับ ของเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดศูนย์ Alpha Build สิบ นะครับ ก็เป็นอะไรที่สวยมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามันสวยขนาดไหนนะครับ รอโหลดสักครู่หนึ่งนะครับสำหรับเครื่องใครที่เออเขาเรียกว่าอะไรอะสเปคต่ำนะครับ ก็แนะนำนะครับว่าให้ให้คุณปรับปรับปรับการตั้งค่านะครับเดี๋ยวผมปรับปรับให้ดูนะครับทำยังไงให้มันลื่นนะครับนี่ครับเข้าไปที่ option ครับ อันสุดท้ายนะครับ แล้วก็เห็นไอ้นี่ไหมครับเนี่ยเนี่ยไอ้ที่มันติ๊กอยู่นะครับไอ้พวกนี้นะครับ เนี่ยสีอันเนี้ยนะครับ ก็ให้เอาออกนะครับ แต่ว่าภาพมันอาจจะไม่สวยนะครับ ก็แต่ก็ยังมีเงาเงาอยู่เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ก็คือว่ามันจะเอาไว้นี่ออกไปนะครับ ความสวยของต้นไม้ สามารถมันจะไม่ขยับนะครับ แล้วก็เป็นแบบสีแบบมองมองไม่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 ทะลุอะนะครับ แล้วก็ไม่เอาก้อนเมฆกับพระอาทิตย์ออกนะครับ แล้วก็เดินด้วยนะครับ มันตัวเรามันจะไม่ขยับสังเกตนะครับ ตัวเรามันจะไม่ขยับนะครับ นี่นะครับปกติมันอยากขยับนะครับแต่ผมเอาเป็นแบบเดิมดีกว่านะครับ เครื่องเหล็กก็ต้องเออก็ต้องปรับตามอย่างนั้นแหละนะครับ ก็อันนี้ก็แหลกอยู่นิดหน่อยนะครับ ก็แต่ก็กราฟิกก็สวยสวยมากนะครับ ไม่ใช่ texture pack นะครับ อันนี้เป็น mod อันนี้เป็น mod นะครับ ไม่ใช่ texture pack นะครับ แล้วก็เออมันก็มันจะเออลิงก์นี้เนี่ย มันไม่ใช่ไม่ใช่ มันไม่ใช่ mod แล้วก็เอามาใส่นะครับ ก็คือว่ามันจะแถมมากับเออตัวเกมแหละนะครับ ก็มันมี mod อยู่ในตัวเกมอยู่แล้ว มันก็จะให้เราโหลดตัวเกมนะครับ ก็ไปดาวน์โหลดกันได้ใต้คลิป เดี๋ยวผมเอาลิงก์ใส่ไว้ในใต้คลิปนะครับ ก็มันจะโหลดมาพร้อมกับตัวเกมเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่มีเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง หรือว่าเวอร์ชันต่างๆ ให้ลบทิ้งไปแล้วโหลดเวอร์ชันนี้มาแทนครับ ไม่งั้นก็ไม่งั้นมันจะโหลดไม่ได้นะครับ ก็ให้ทำตามผมนะครับ อ่ะ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์ subscribe เพิ่มนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมครับ บ๊ายบายครับ